เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาอีกทีอะไรนะคะพี่ คือถ้าถ้าถ้า
ขั้นแรกขั้นแรกตบก่อน
ถ้าแรกไง
นี่คือแรก low
Low แล้วครับเราสุดท้ายเราจอดเราตบ
อ่า low
low ไว้อยู่แล้วล่ะ
อันนี้ อันนี้ low
ตบมาอย่างงี้
มัน low อยู่แล้วครับ
ก็คือตบมางี้คือ low เพื่อเปลี่ยนเป็น
ครับ
low โอเค
ครับ
ตบแล้วไงต่อพี่
อันนี้ อันนี้อะไรนะ
อันนี้เป็นตัวอัตระบีครับ ตัวอัตระบีที่
อ๋อไม่ตอบ
อ๋อเอา
มันมันอัตระบี
เอาทีละอย่างก่อน พอโลเสร็จแล้วไงคะ
อ่า เข้าเกียร์หนึ่ง
หนึ่งก็
ถอยหลัง
ดันให้สุดครับ
ถอยหลังลงไป
ก็ขึ้น นี่คือหนึ่ง
เกียร์หนึ่ง
ดัน อ๋อ
อ่า
ถ้าเราก็ปลดก็ตบออกมันก็ออก
อันนี้เกียร์สองเกียร์สอง
สองใช่ป่ะสองนี่ดันพอตึงมือครับ ถ้าดันสุดจะเป็นเกียร์ถอย
เกียร์ถอย
อ๋อ
แล้วก็ปลดออกมานิดนิดลึกพอตึงมือก็ดันนี่ก็จะเป็นเกียร์สองครับ
อ๋อ นี่หนึ่ง นี่เกียร์สองอ่าเกียร์
อ๋อ
ตรงเกียร์สองก็จะสาม
สามครับ อุ้ยไม่เข้าไม่เข้าอีกอ่าสาม
สาม
สาม
สี่ครับ
สี่สามสี่ก็จะตรงกันเราไม่ต้องทำอะไร
อ๋อสาม
พอเราตบไฮปุ๊บเราก็ต้องดันเลยห้าเลย ไม่ต้องทำอะไรมันดันปึ๊บห้า
ห้า
หนึ่งปวดมาก็หก
หก
ปึ๊บ
เจ็ดอ่ะ
เจ็ดแปด
โอ้โห
โอเคไหมครับ
อีกทีได้ไหม